เนี่ยปรับร่างกาย ปรับจิตใจให้สบาย ตั้งกายตรง ไม่เกร็งตัว ปรับผ่อน กล้ามเนื้อทุกสัดส่วนให้คลี่คลาย จิตใจให้ปล่อยวางอยู่ ระลึกรู้ตัวทั่วพร้อม เนี่ยพิจารณาสังเกต กายในกายอยู่ มันมีลมหายใจเข้าออก มีอิริยาบถนั่งอยู่ ตามดูรู้เท่าทัน ทุกขณะของการหายใจเข้าหายใจออก ปรับผ่อน ลมหายใจเข้าออกให้สบาย เข้าสบาย ออกสบาย เข้ารู้ออกรู้ ประคับประคองอยู่ รับรู้ดู สบายสบาย รู้อย่างปล่อยวาง รู้อย่างสบายสบาย ไม่เพ่ง แล้วก็ไม่เผลอ ปรับสภาพจิตใจให้ปล่อยวาง อย่าบังคับ อย่าทะยานอยากอะไรทั้งหมด ปฏิบัติเพื่อละ เพื่อสละ เพื่อปล่อย เพื่อวาง ไม่ใช่เพื่อจะเอาให้ได้ จิตที่จะเอาให้ได้มันเป็นกิเลส เป็นตัณหา ให้รู้ตัว ละวาง ปล่อยวาง วางใจไม่เอาอะไรทั้งหมด กำหนดรู้อยู่อย่างปกติ สังเกต ความรู้สึก เวทนาที่ปรากฏ ความสบาย ความไม่สบาย สบายก็รู้ความสบาย ไม่สบายก็รู้ความไม่สบาย พิจารณาจิตใจ ในสภาพต่างๆ สังเกตดูว่าจิตเป็นอย่างไร จิตมีราคะไหม จิตมีราคะก็รู้ลักษณะจิตที่มีราคะ จิตไม่มีราคะก็รู้ลักษณะของจิต ที่ไม่มีราคะ หรือจิตมีโทสะอยู่ก็รู้ ลักษณะที่จิต มีโทสะอยู่ จิตปราศจากโทสะก็รู้ ลักษณะของจิตที่ ปราศจากโทสะ จิตมีโมหะ มีความหลงอยู่ ก็รู้ลักษณะของจิตที่มีความหลง จิตเผลอ จิตหลงให้รู้ จิตไม่หลง จิตมีสติก็ให้รู้ หรือจิตมีความฟุ้งซ่าน ก็รู้ลักษณะของจิตที่มีความฟุ้งซ่านอยู่ หรือจิตหายจากความฟุ้งซ่าน ก็รู้ลักษณะว่าจิต มีลักษณะ หายจากความฟุ้งซ่าน จิตมีความหดหู่อยู่ มีความหดหู่ มีความท้อแท้ท้อถอย ก็รู้ว่าจิต ดูลักษณะของจิตที่มีความหดหู่ มีความท้อแท้ท้อถอย มีลักษณะอย่างไร ก็ใส่ใจระลึกสังเกตอยู่ จิตคลายออกหายจากความท้อถอยท้อแท้ ก็รู้ลักษณะของจิตที่ หายจากความท้อแท้ท้อถอย จิตมีความเพียรขึ้น ก็รู้ จิตสงบ ตั้งมั่น ก็รู้ลักษณะของจิตที่มีความสงบ จิตไม่สงบ ก็รู้ลักษณะของจิตที่ไม่สงบ จิตยังมี สภาพ อย่างไร ยังเป็นไปธรรมดา ยังมีจิตที่ยิ่งกว่านี้ ก็รู้ จิตหลุดพ้น จิตไม่หลุดพ้นให้รู้ บางทีจิตก็ยังตกอยู่ในอำนาจของกิเลสอยู่ ยังไม่หลุดไปได้ แต่เวลาจิตมันหลุดไปได้ ก็รู้ลักษณะจิตมันหลุดไป หลุดได้ชั่วขณะหนึ่งหนึ่งบ้าง หลุดไปได้ระยะยาวๆบ้าง แต่ก็ยังไม่เด็ดขาด ก็เนี่ยรู้สังเกตสภาพจิตใจ เนื้อที่มีลักษณะเป็นไปต่างๆ สภาพธรรมที่ปรากฏในจิตใจ มีราคะเกิดขึ้น ก็รู้ว่าราคะเกิดขึ้นในจิตใจ เกิดขึ้นเพราะเหตุอันใด เพราะความคิดความปรุงแต่งก็รู้ รู้ว่าเนี่ย มันคิดมันนึกมันปรุงแต่งจึงเกิดราคะ ถ้ามีสติกำหนดรู้ราคะคลายไปหายไป ก็รู้ว่าราคะ หายไปคลายไปหมดไปจากจิตใจ เพราะมีสติอยู่ก็รู้อยู่ ก็รู้อยู่ว่ามีสติอยู่ เมื่อพยาบาทขึ้นเกิดความโกรธความพยาบาทขึ้นในจิตใจ ก็รู้ลักษณะว่า พยาบาทกำลังเกิดขึ้น ในจิตใจอยู่ขณะนี้ เกิดขึ้นได้อย่างไร พอมีปฏิฆนิมิต ความ ไม่แยบคาย มี การ คิดไปในทางไม่ดี คนนั้นคนโน้นทำไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้กับตัวเรา ก็เกิดความโกรธความพยาบาท ก็รู้ว่าอ๋อนี่มันเกิดขึ้นอย่างนี้ เพราะความคิดไปในทางไม่ดีมันก็โกรธ มันก็พยาบาท ก็รู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ เมื่อความพยาบาทคลายไปหายไปหมดไปจากใจ ก็รู้สภาพของจิตที่มันหายจากโทสะ หายจากความพยาบาท มีสภาพอย่างไร มันหายไปได้อย่างไร มันหายเพราะ การพิจารณาโดยแยบคาย การมีสติ การมีความเมตตาเกิดขึ้น การรู้เท่าทัน การปล่อยวาง การพิจารณาในทาง ปรารถนาดี การให้อภัย การไม่ถือสา ก็รู้ลักษณะของ เหตุปัจจัยที่มัน ทำให้ความโกรธความพยาบาทคลายไปสิ้นไป เมื่อความฟุ้งซ่านเกิดขึ้นในจิตใจ ก็รู้ลักษณะว่า ความฟุ้งซ่านกำลังเกิดขึ้นในจิตใจ ดูลักษณะความฟุ้งซ่าน มีอาการอย่างไร รู้ก็รู้ไปเฉยๆ รู้อย่างปล่อยวาง มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร ความที่ใจอยาก อยากจะให้สงบ อยากจะให้ได้ พอไม่ได้ก็ฟุ้งซ่าน หรือว่าจิตปรุงแต่งคิดมาก เลยฟุ้งซ่าน ก็รู้ว่าอ๋อนี่มันคิดมาก ปล่อยให้คิดไปเรื่อย ไม่รู้ตัว ฟุ้งซ่านเกิดขึ้น เมื่อรู้ความฟุ้งซ่าน ดูความฟุ้งซ่าน ปล่อยวาง วางเฉย ไม่ว่าอะไร จะฟุ้งก็ฟุ้งไป ดูไปเฉยๆ ความฟุ้งอย่างหนึ่ง ผู้รู้ฟุ้งก็อย่างหนึ่ง ผู้รู้ไม่ฟุ้ง ไม่ ไม่ทุกข์ด้วย ดูไปเฉยๆ ความฟุ้งซ่านหายไป คลายไป ก็รู้ว่าจิต รู้ว่าความฟุ้งซ่านหายไปจากใจ หายไปเพราะเหตุใด เพราะมีสติ เพราะไม่ปรุงแต่ง เพราะปล่อยวาง ก็รู้ว่าอ๋อนี่ ปล่อยวางได้ มีสติอยู่ พิจารณาโดยแยบคาย เราใดมันเกิดความ ท้อแท้ท้อถอยขึ้นในจิตใจ ก็รู้ว่าการที่มัน เกิดความท้อถอยท้อแท้ ความท้อถอยกำลังเกิดขึ้นในจิตใจ ก็ดูไป ง่วงเหงาเศร้าซึม ปรากฏอยู่ในใจอยู่ ก็รู้ว่าอ๋อมันเกิดความ ง่วงเหงาเศร้าซึม ท้อถอยท้อแท้ รับรู้ปล่อยวางวางเฉย พิจารณาสังเกต มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร เริ่มที่ใจขาดความเพียร ใจไม่สงบ ใจไม่มีปีติ ใจสิ้นหวังใจหมดกำลังใจ รู้ตัวรู้ใจ ปล่อยวางวางเฉย ความท้อถอยมัน คลายไปจากใจ ก็รู้ว่าอ๋อใจมันเกิดความเพียร เกิดกำลังใจขึ้น บางคราวมันเกิดสงสัยขึ้นมาในใจ ก็รู้ลักษณะของความสงสัยที่มันขึ้นมาในใจ ปรากฏในใจ สงสัยลังเลใจ นั่นความไม่แยบคาย รู้เท่าทันละวางไป ความสงสัยหายไปจากใจก็รู้ พิจารณาสภาพธรรมต่างๆ ทางกายก็มี ความเย็นมากระทบ รู้สึกเย็น มีแข็งมากระทบ รู้สึกแข็ง มีตึงๆมากระทบก็รู้สึกตึง มีความร้อน มีความตึงหย่อนไหวเย็นร้อนอ่อนแข็ง มีความรู้สึก มีความสบาย มีความไม่สบาย มีเสียงมาได้ยินเกิดขึ้น มี สี ปรากฏทางตา มีเห็นเกิดขึ้น เวลาลืมตาอยู่ บางคราวมีกลิ่น มีรู้กลิ่น มีรส มีรู้รส เป็ดพิจารณาเห็นว่า มีความยึดมั่นถือมั่นอยู่ไหม รู้สึกเป็นเราเป็นของเราอยู่ รู้สึกตรงไหนอย่างไรก็รู้เท่าทัน เนี่ยบางคราวก็รู้สึกเป็นตัวเรา ร่างกายเป็นเรา ร่างกายเป็นของเรา เวทนาปรากฏ ก็รู้สึกว่าเป็นเราเป็นของเรา จิตใจก็รู้สึกเป็นเราเป็นของเรา สภาพธรรมต่างๆ รู้สึกเป็นเราเป็นของเรา ก็รู้อยู่ว่าอ๋อ ใจยึดถืออยู่ ยึดมั่นอยู่ ใจที่ยึดถือยึดมั่น ยังรู้สึกเป็นเราเป็นเราเป็นของเราอยู่ ก็พิจารณาดูว่า ยึดเป็นเราเป็นเราได้อย่างไร ทำไมจึงว่าเป็นเรา อย่างนี้หรือคือเรา อย่างนี้หรือคือของเรา เมื่อมีสิ่งที่เกิดแล้วก็หมดไปอยู่ เปลี่ยนแปลงไปอยู่ มีตรงไหนคงที่บ้าง จะมีอะไรเป็นแก่นสารคงอยู่คงทนบ้าง มันมีแต่หมดไปสิ้นไป จะว่าเป็นเราได้อย่างไร ได้ยินเสียงก็ดับไป ได้ยินเสียงก็ดับไป คิดนึกก็ดับไป คิดนึกก็ดับไป แล้วจะเป็นเราได้อย่างไร มันหมดไปสิ้นไป จิตใจที่รับรู้ที่รู้ก็หมดไป รู้ก็หมดไป รู้ก็หมดไป แล้วจะเอาเป็นเราได้อย่างไร ความเย็นความร้อนตึงหย่อนไหว มีแต่หมดไปดับไปสิ้นไป แล้วจะเป็นเราตรงไหน เป็นเราได้อย่างไร ความสบายความไม่สบายก็เปลี่ยนแปลงอยู่ บังคับมันได้ไหม สิ่งทั้งหลายบังคับมันได้ไหม มีตรงไหนบังคับได้บ้าง มันจะเกิดบังคับอย่าเกิดได้ไหม มันจะแปรเปลี่ยนมันจะดับไปบังคับได้ไหม ใจที่รู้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 ระดับไปไหม ตรงไหนเป็นตัวเรา สภาพของจิตใจที่รู้รู้นี่หรือคือเรา มันหมดไป มันมีแล้วก็ไม่มี มันมีแล้วก็ไม่มี ดูไปจริงๆมันก็ไม่มี มันปรากฏแล้วมันก็หมดไปอยู่ มันเป็นกระแสที่ขาดตอน มัน ว่างเปล่าจาก ความเป็นตัวเป็นตน ความเป็นตัวเป็นตนเป็นเรื่องสมมุติเป็นเรื่องยึดถือเอาเอง ดูไปจริงๆก็ไม่มีตัวตนอะไร สักแต่ว่าเป็นสิ่งเป็นธรรมชาติที่เกิดที่ดับที่บังคับไม่ได้ สติที่เกิดขึ้นระลึกเกิดขึ้นระลึกเกิดขึ้น ก็สักแต่ว่าสติไม่ใช่ตัวเรา ระลึกได้ก็ดับไประลึกไปก็ดับไป ปัญญาที่เกิดขึ้น การพิจารณาการสอดส่องในธรรม ความเข้าใจในธรรม ก็ไม่ใช่ตัวเรา มันก็หมดไปดับไปเหมือนกัน รู้สึกมีความเพียรเกิดขึ้น ความเพียรก็ไม่ใช่เรา รู้สึกมีความอิ่มเอิบเกิดขึ้น ความอิ่มเอิบก็ไม่ใช่ตัวเราของเรา เปลี่ยนแปลงเหมือนกัน รู้สึกมีความสงบใจเกิดขึ้น สงบกายสงบใจ ความสงบก็ไม่เที่ยง ความสงบก็ไม่ได้ยั่งยืน ความสงบก็ไม่ใช่ตัวเราของเรา เกิดสมาธิเกิดความตั้งมั่น สมาธิก็ไม่ใช่ตัวเราของเรา เกิดความเฉย เกิดความเป็นกลาง เกิดสภาพสม่ำเสมอ ก็สักแต่ว่าเป็นธรรมชาติไม่ใช่ตัวเราของเรา เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นเพียงสักแต่ว่าธรรมชาติ มีเกิดมีดับมีบังคับไม่ได้ รับรู้อย่างปล่อยวาง ยึดถืออะไรไว้ไม่ได้ ก็ต้องปล่อยต้องวาง วางเฉย